สวัสดีครับก็หายไปวันสองวัน <laughs> มันก็ส่วนใหญ่ก็ มี นะครับก็ต้องขายสินค้านะครับขายของนะฮะที่ร้านพะเยามิวสิกนะครับเราขายหลายอย่างนะครับก็ก็เลยแต่เพลงพยายามทำทุกวันนะ <laughs> กีตาร์เราก็วนอย่างนี้นะครับก็สนใจก็สั่งซื้อได้เราก็มีจำหน่ายตลอดนะแล้วเดี๋ยวก็มีทั้งกีตาร์ผลิตเองกีตาร์ นำเข้าแล้วก็ถ้าเป็นแนวไฟฟ้านะเป็นกีตาร์โปร่งเราเริ่มผลิตนะครับผมเดี๋ยวตัวแรกก็ออกมาแล้วก็สนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้มีกีตาร์โปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้านะครับอีกหน่อยก็ต่อด้วย สินค้าต่างๆอื่นๆนะฮะทั้งพิณไฟฟ้าพิณโปร่งแล้วก็มีอาจจะเป็นซึงด้วยนะฮะ <laughs> ซึงโปร่งไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปเนาะเราจะผลิตทุกอย่างนะฮะเป็นแบรนด์ของแบรนด์ไทยของคนบ้านเฮานะภาคเหนือครับก็ฝากด้วยครับตัวนี้จะเป็นทรง Tele ครับเขาเรียกว่า Tele เนาะแต่ผมก็ตั้งชื่อสามหนึ่งสามวงก็มี body เป็น Tele นะฮะตัวนี้เป็นแนว Gibson นะฮะ มีสอง volume สองโทนนะฮะแล้วก็มีสวิตช์สามทางอันนี้เป็นคอบริสมิธเป็นรูปนกฮะอินอ่า inlay โน้ตเลยนะฮะเป็นฝังมุกนะฮะมันไม่ได้เป็นติ๊กเกอร์นะฮะ ก็เป็นแบรนด์ T เนาะ T E E นะฮะ <laughs> ก็สวยงามนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็ราคาก็เปิดตัวไปเลยก็ สี่พันเก้าร้อย บาทก็มีโปรโมชั่นก็แจกกระเป๋าอย่างหนานะฮะหนึ่งใบแล้วก็มีสายแจ็คนะฮะสายแจ็คให้เนาะแล้วก็มีสายสะพายให้แล้วก็ชุดไฟฟ้าอีกหนึ่งชุดหนึ่งหกเส้นแล้วก็ pick เสียบเสียบ pick แล้วก็อันนี้แจ็คไร้สายนะฮะ นะครับผมคือเนี่ยนี่ถือว่า อ่าก็คือเล่นแบบเดินได้สบายมากเล่นเวทีนะครับก็เนี่ยเป็นเพลงที่ล่าสุดก็จะเป็นออกมาเล่นกีตาร์กันครับก็ความหมายก็จะเป็นแบบออกว่าแนะนำกีตาร์จากร้านพะเยามิวสิกเนาะเออกับกีตาร์แบรนด์ทีนะฮะแล้วก็กีตาร์ผลิตเองทั้งกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งก็เป็น ออกมาเล่นกีตาร์กัน เฮ้อพี่น้องบ้านเฮา มีทั้งกีตาร์โปร่งใส่ใจโปร่งไฟฟ้า ให้เลือกเอา กีตาร์ไฟฟ้าก็มีครบเล่นม่วนม่วนได้ทุกวันต้องมองหากีตาร์สักตัว นึกถึงแบรนด์ไทยของคนบ้านเฮา กีตาร์แบรนด์ที่ผลิตเองจากร้านพะเยามิวสิกฝีมือคนไทยบ้านเฮาออกมา ดังงามบ่ต้องตี คุณภาพดีราคาบ่แพงว่าฮักจับต้องว่า จะเอาไปเล่นที่บ้านเล่นในโรงเรียน หรือออกงานดนตรีก็ได้หมดเสียงมวลหายห่วง <laughs> ก็ถ้าสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับเป็นเพลงนี้อยู่ในสเกลของอ่านี่คีย์ G flat ฮะ G flat จะมี G flat เนาะแล้วก็มี B B flat minor มี D อ่า D flat แล้วก็ A flat นะครับจะเป็นกลุ่มเขาก็ประมาณนี้โซโล่ก็ตอนท้ายก็เป็น ประมาณนี้ครับไงก็ฝากด้วยนะกีตาร์ของเรามีคุณภาพนะครับคือกีตาร์จากเราก็ผลิตจากความตั้งใจเนาะคือกลั่นกรองมาก็พยายามผลิตให้ดีที่สุดนะฮะเท่าที่จะดีได้แต่ราคาเราประหยัดครับราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทถูกมากนะถ้าไปเทียบกับนั่นก็คือว่าไม่แพงฮะเราพร้อมของแถมก็ส่งฟรีด้วยอ่าไม่คือใช่เราก็มีเก็บปลายทางคือหมายความว่ามัดจำแค่ห้าร้อยบาทก็ไปเก็บอีกอ่า สี่พันเก้าร้อย เหลืออีก สี่พันสี่ร้อย นะฮะก็ประมาณนี้เราแพ็คอย่างนี้ได้ของตามสเปคเราไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ โกหกกันฮะคือเราเป็นร้านพะเยามิวสิคร้านดนตรีเปิดมาเป็น สิบ สิบ ปีนะโอเคนะครับผมร้านพะเยามิวสิคนะครับ <laughs> ก็กีตาร์แบรนด์ TEE นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับคลิปใหม่ๆนะฮะเพลงใหม่ๆกีตาร์แนะนำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับสนใจทักมาเลยนะครับไม่ต้องรีรอครับ